3 2 action
ตบจริงเลยเหรอ ตบมาตบกลับไม่โกง เพราะตบเดียวที่อ้ำยอมคือตบผิวฉ่ำๆจากไบโอเติมเท่านั้น เพราะจะพูดถึงน้ำตบผิวที่ยืนหนึ่งของอ้ำแล้วล่ะก็ต้องนี่เลยไบโอเติม Life Plankton Clear Essence ที่ช่วยฟื้นฟูผิวกระชับรูขุมขน เริ่มขั้นตอนแรกของการบำรุงอย่างเปล่งประกาย และตามด้วยนี่เลยค่ะไบโอเติม Life Plankton Elixir เซรั่มที่สยบทุกปัญหาผิวได้อย่างตรงจุด เพราะ Life Plankton เข้มข้นสูงถึง 5% และบีฟีดาช่วยฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึกลดปัญหาริ้วรอย ผิวเด้ง ชุ่มชื้น ดูกระชับ ใช้คู่กันทุกวันผิวฉ่ำเวอร์
Back then when I started.